Say good morning teacher. Good morning teacher. Good morning ค่ะ student วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษานะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือนะคะหน้า 82 Open your book นะคะหน้า 82 ค่ะ เปิดหนังสือหน้า 82 ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ เพื่อการเสริมสร้างสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตนะคะ เรามาดูการดูแลรักษาร่างกายอย่างที่หนึ่งนะคะ คือการใช้ของใช้ที่สะอาดนะคะ อย่างเช่น การอาบน้ำทุกวัน การสระผม หรือการทำแปรงฟันให้สะอาด การทำอะไรลูกเล็บให้สะอาดนะคะ อันนี้คือการชำระร่างกายนะคะ ให้สะอาดอยู่ทุกวัน อย่างน้อยนะคะ สัปดาห์ละ2ครั้งนะคะ ช่วงนี้นะคะอากาศหนาวใน today ทุกวันนี้นะคะ มีใครอาบน้ำทุกวันหรือว่ามีใครไม่อาบน้ำมา school ไหมคะ มีใครไม่อาบน้ำมาโรงเรียนไหมคะลูก ไม่มีเนาะ เพราะว่าที่บ้านทุกบ้านจะต้องมีน้ำอุ่น หรือถ้าไม่มีน้ำอุ่นก็คงต้องอาบมานะคะ ต้องอาบมาทุกวันเนาะ เพราะว่าชำระร่างกายให้สะอาดนะคะลูก ไม่ให้เสื้อผ้านะคะอับชื้นหรือว่าสกปรกนะคะ เรามาดูอย่างที่สองนะคะ การรักษาฟันนะคะให้แข็งแรง นักเรียนควรแปรงฟันนะคะ อย่างน้อยวันละเท่าไหร่ลูก วันละ2ครั้งหรือว่า number 2 นะคะ วันละ2ครั้งนะคะ อย่างน้อย คือตอนเช้าและก็ก่อนเข้านอนใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไป sleep นะคะ เราต้องแปรงฟันทำความสะอาดฟันให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดฟันเสร็จแล้ว แปรงฟันอย่างเดียวสะอาดไหมคะ ต้องมีการอะไรด้วยลูก บ้วนปากร่วมด้วยนะคะ มีการบ้วนปากร่วมด้วย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเศษอาหารมันไปติดอยู่ตามซอกฟันหรือเปล่านะคะ เรามาดูหลักที่3นะคือการอะไรลูก ล้างมือ การ cleaning นะคะ cleaning hand นะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อน eating นะคะ ก่อนรับประทานอาหารหรือว่าหลังที่เราเข้าห้องน้ำ เวลานักเรียนไป toilet นักเรียนล้างมือไหมคะทุกครั้งเวลาที่นักเรียนออกมาจากห้องน้ำ ล้างไหมคะลูก ล้างนะคะ ต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ เวลากินข้าวก็ต้องล้างมือ ถึงเราจะบอกว่าล้างไปแล้ว แต่ว่าก่อนที่เราจะ eating เราก็ต้องล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือการรักษาความสะอาดนะคะ ต่อไปลำดับที่4นะคะ เป็นการกินอาหารนะคะ กินอาหารให้สุกสะอาดนะคะ ปราศจากสารอันตรายนะคะ อาหารที่มีประโยชน์นะคะ อาหารที่มีประโยชน์ เช่นผักผลไม้ น ม เนื้อนมไข่นะคะอันนี้ก็เป็นอาหารที่ มีประโยชน์นะคะ ผักนะคะผักที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะผักที่มีประโยชน์ กวางตุ้งผักที่ให้ไฟเบอร์คือผักที่อะไรลูกผักที่เป็นใบอะไรคะ ผักที่เป็นใบเขียวที่มี ใบที่เขียวมากใช่ไหมคะแต่ถ้าผักที่ กินอะไรคะ กินอะไรมาลูกสมมติมันมีใบแต่ว่าข้างล่างมันเป็นอะไรคะ ผล โนผลถ้าผลแล้วก็จะเป็นต้นข้างล่างมันเป็นอะไรลูกเหมือนนักเรียนกินแครอทหรือกินฟักทองไม่ใช่ฟักทองหรือกินมันอย่างเงี้ยมันอะ เราเห็นแล้วแหละว่าต้นมันอยู่ข้างบนแต่ข้างล่างมันเป็นอะไรคะ ราก มันไม่ใช่รากลูกข้างล่างมันเป็นอะไร เขาก็ไม่เอิ้นขนนะลูก โน ก็ไม่เชิงหน่ออ่ะเขาเรียกอะไรสักอย่างนี้แหละแต่ว่ามันเป็นคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นมันข้าวโพดสับปะรด ฟักทองนี้ก็คาร์โบไฮเดรตนะคะมันนี้ก็คาร์โบไฮเดรตนะคะ แต่นักเรียนสามารถทานได้เลือกทานได้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะเนื้อสัตว์เหมือนกันเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดงนะคะนักเรียนก็ทานได้แต่ทานเยอะไม่ดีนะคะทานเยอะเสี่ยงเป็นมะเร็งนะคะและที่สำคัญนักเรียนต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ ต่อไปนะคะที่5หลีกเลี่ยงการอะไรคะลูก สูบบุหรี่ภาษาอังกฤษว่าไงคะ Again ค่ะ การ smoking นะคะหลีกเลี่ยงการ smoking การดื่มสุราหรือดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองรวมไปถึงทั้งการเล่นพนันและการสั่งสอนทางเพศนะคะนี่ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะต่อไปข้อที่6นะคะในหนังสือคือการสร้างความสัมพันธ์ของครอบครัวให้อบอุ่นหมายถึงว่านักเรียนนะคะมีกิจกรรมในครอบครัวสร้างบรรยากาศในครอบครัวนะคะให้สนุกสนานขึ้นให้มีความสุขอยู่สม่ำเสมอนะคะมีเวลาให้กันและกันนะคะ ต่อไปที่4ป้องกันอุบัติเหตุด้วยการไม่ประมาทนะคะเช่นนักเรียนจัดวางของให้เป็นที่เป็นทางให้เรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นของใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะถ้าเราจัดไม่เรียบร้อยนะคะเวลานักเรียนสะดุดล้มขึ้นมา อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้อาจจะถลอกมีเลือดไหลนะคะ มาดูวันต่อไปนะคะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหรือการเอ็กซ์ไซส์นะคะร่างกายในทุกๆวันนะคะ today นักเรียนต้องเอ็กซ์ไซส์นะคะ ก่อนที่เราจะลงไปเรียนพละนะคะเราก็ต้องมีการเอ็กซ์ไซส์การวอร์มร่างกายนะคะการซิทอัพให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกีฬา ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ตามนะคะ เราต้องมีการวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดตะคริวนะคะ ตะคริวเนี่ยมันชอบเกิดขึ้นมาได้ค่ะนักเรียนไม่วอร์มร่างกายนะคะ แล้วลงไปเล่นกีฬา เล่นกีฬาอย่างนาน ใช้เวลานานและต่อเนื่องนะคะ สามารถเกิดตะคริวได้ ต่อไปอันที่ 9 นะคะทำให้จิตใจร่าเริง ร่าเริงอยู่เสมอคือ การมองโลกในแง่บวก คิดบวกนะคะ รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ นี่คือการคิดบวก การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายเลยก็คือ การมีสำนึกนะคะ ต่อส่วนรวมแล้วก็ร่วมสร้างสรรค์สังคมนะคะ ในที่นี้นะคะหมายถึงว่าการช่วยดูแลนะคะโลกของเรา ช่วยดูแล world นะคะ โลกของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การปลูกต้นไม้หรือการทำความสะอาดภายในโรงเรียนใช่ไหมคะลูกการ cleaning school ของเราก็เป็นการช่วยรักษาโลกเหมือนกัน เป็นการสร้างสรรค์สังคมเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไปข้างนอก นักเรียนเห็นขยะหรือว่านักเรียนช่วยชุมชน หรือที่ทำงานของนักเรียน อันนี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมต่อสังคมเหมือนกันนะคะอ่ะนักเรียนพอทราบเป็นคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบมีทั้งหมด 10 ข้อ Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
โอเคค่ะ